มาอัปเดตราคาทองล่าสุด ราคาทองวันนี้วันพุธที่ 1 กรกฎาคม 2563 มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองวันนี้จะมีการขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ไปติดตามกันเลยครับ ราคาทองวันนี้วันพุธที่ 1 กรกฎาคม 2563 ประกาศครั้งที่ 1 ของวัน โดยประกาศเมื่อเวลา 9:24 น.ที่ผ่านมา ราคาทองวันนี้ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานถึง 200 บาท ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นมามากพอสมควรเลยนะครับ และก็ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบปีก็ว่าได้นะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนเลยครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ 26,000 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,100 บาท ขยับมาที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อเลยครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,684 บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ 25,529 บาท 44 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,600 บาท ขยับมาดูราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึงกันก่อน ราคาจะอยู่ที่ 3,325 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 3,825 บาท ขยับมาที่ราคาทอง 1 สลึง ราคาจะอยู่ที่ 6,650 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,150 บาท ราคาทอง 2 สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์กันบ้าง ราคาจะอยู่ที่ 13,300 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 13,800 บาท มาดูที่ราคาทอง 1 บาท ราคาจะอยู่ที่ 26,600 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 27,100 บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง 2 บาท ราคาจะอยู่ที่ 53,200 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 53,700 บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดเบื้องต้นอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงร้านทองแต่ละร้านจะคิดค่ากำเนิดไม่เท่ากัน ทางที่ดีก่อนที่จะทำการซื้อขายทองจากร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านว่าคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆ ที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ